เต็มเครื่องกระเบื้องแตกนะครับเมื่อวานนี้ผลงานของผมครับหน้าช่องมาครบทุกตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแอตเลติกบิลเบาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแม้สักตัวเดียวนะครับใครที่ตามบาสเทพบอลไปนะครับยินดีด้วยจริงๆก็ผลงานเมื่อวานนี้สุดยอดจริงๆทั้งในครอบครัวนะครับและก็หน้าช่องมาทั้งหมดเลยนะครับวันนี้สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี บาสเทพบอลทุกท่านครับ เอฟ ซี หน้าช่อง เอฟ ซี ในครอบครัวเทพบอลและก็ เอฟ ซี ในสปอนเซอร์ใหญ่ทุกๆคนเลยกับผมบาสเทพบอลครับวันนี้วันศุกร์ที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับตัวผมบาสเทพบอลจัดให้เหมือนเดิมนะครับกับช่องนี้ครับสามทีมที่น่าเอาไปเน้นใส่หนักกันย้ำว่าแยกเน้นใส่หนักรับประกันผลกำไรนะครับบาสเทพบอลคัดมาให้พี่ๆไม่ต้องคัดกันเองเลยนะครับแต่ก่อนจะไปครับผลงานของผมขนาดนี้เลยมาหมดเลยทั้งผลงานส่วนตัวผลงานหน้าช่องนะครับแล้วก็ผลงานในครอบครัวเทพบอลของพวกเราก็ตามนี้เลยฟินๆจุกๆทั้งครอบครัวจริงๆทั้งเดอะนัทเทพบอลเบนเทพบอลผมบาสเทพบอลมาทั้งหมดเลยนะครับใครที่อยู่ในครอบครัวอยู่แล้วขอแสดงความยินดีด้วยนะครับส่วนใครที่ยังไม่อยู่ในครอบครัวเทพบอลของเรานะครับแล้วก็อยากสัมผัสความฟินนะครับเข้ามาได้ยินดีต้อนรับเลยจิ้มเข้ามา ใต้รูปโปรไฟล์ของผมครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับคุณจะได้รับแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครครบทุกคู่ครบทุกลีกนะครับถ้าอยากได้กันตัวผมบาสเทพบอลจัดให้ได้เสมอแนวทางฟุตบอลสดเราก็มีครับที่สำคัญการจิ้มเข้ามานะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับใต้รูปโปรไฟล์ของผมจิ้มเข้ามาได้เลยเป็นเพื่อนกันเข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับสปอนเซอร์ของผมมั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอยู่ที่ไหนไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยมาอยู่กับผมมาอยู่กับบาสเทพบอลครับอันนี้รับประกันความมั่นคงปลอดภัยให้มีปัญหาเคลมให้ทุกกรณีนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับค่ำคืนวันนี้ครับผมจัดมาให้แล้วสำหรับสามทีมนะครับจะเป็นคู่ไหนบ้างนั้นรับชมได้ในคลิปนี้ครับคู่แรกนะครับที่ผมจัดมาให้ในวันนี้นะครับก็ไปกันที่ฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกครับไปที่แลมพาร์ครับกาลาตาสลายครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของอันตันยาสปอร์ครับคู่นี้ก่อนเกมกาลาอันดับที่หนึ่งของตารางครับส่วนอันตันยาสปอร์อันดับที่สิบของตารางตุรกีซุปเปอร์ลีกในตอนนี้ครับคู่นี้คิกออฟกับเวลาเที่ยงคืนสามสิบนาทีครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองกาลาได้เปรียบนะครับบังคับชนะสองประตูขึ้นไปกองเชียร์พวกเขาถึงจะได้เฮนะครับเคยเจอกันมาในหนล่าสุดครับเป็นอันตันยาสปอร์พ่ายกับกาลาในบ้านของตัวเองมาศูนย์ประตูต่อสามนะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังของทั้งคู่ครับกาลาตาสลายครับในห้าหลังเอาชนะคู่แข่งหนึ่งเกมเสมอสี่เกมไม่แพ้ใครครับแต่หนักไปทางเสมอนะครับทางด้านทีมเยือนอย่างอันตันยาสปอร์ครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งครับในห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับกาลาตาสลายเจ้าบ้านครับจะไม่มีตัวเล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมครับพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามในตัวติดโทษแบนอยู่แล้วก็เป็นผู้รักษาประตูสำรองนะครับนอกนั้นกุนซือพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามนะครับส่วนอันตันยาสปอร์ครับก็ไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมครับพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเช่นเดียวกันนะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันในคู่นี้ครับผมอยากให้มองทางด้านกาลาตาสลายไปได้เลยนะครับกำลังลุ้นแชมป์เต็มตัวแล้วก็ปลดล็อกชัยชนะในเกมล่าสุดมาแล้วนะครับวันนี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านครับได้เปรียบสภาพแวดล้อมครับเสียงเชียร์จากแฟนบอลนะครับและสภาพทีมตัวผู้เล่นดูดีกว่าทีมเยือนเยอะพอสมควรเลยนะครับผมคิดว่าหนึ่งประตูมาไว ไหลลูกสองแน่สำหรับกาลาในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมเยือนเล่นเกมเยือนไม่ค่อยดีด้วยนะครับเรื่องเชียร์พวกเขาจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับคู่ที่สองนะครับไปกันที่ศึกไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับก็ไปที่เชลบอนครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านของนะครับคอกซิตี้ครับคู่นี้ก่อนเกมเชลบอนอันดับที่สามของตารางส่วนคอกซิตี้อันดับที่เจ็ดของตารางไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกในตอนนี้นะครับคู่นี้คิกออฟเวลาตีสองสี่สิบห้าครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองเชลบอนครับได้เปรียบครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะยิ้มกันได้นะครับหนึ่งประตูยิ้มยิ้มหนึ่งมุมสองประตูยิ้มเต็มๆนะครับเคยเจอกันเป็นหนล่าสุดนะครับเป็นเชลบอนเปิดบ้านชนะคอกซิตี้มาสองประตูต่อศูนย์นะครับแมตช์ล่าสุดที่เจอกันมาส่วนฟอร์มห้านัดหลังของทั้งคู่ครับเชลบอนชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเกมถือว่ามีฟอร์มที่ดีนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับคอกซิตี้เอาชนะคู่แข่งหนึ่งเกมครับเสมอสองแล้วก็แพ้สองเกมนะครับก็ถือว่ามีฟอร์มนะครับระดับกลางๆนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับทั้งคู่ครับเชลบอนและนะครับคอกซิตี้ไม่มีตัวเล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆครับพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเลยนะครับส่วนวันนี้นะครับก็พร้อมจัดชุดที่ดีที่สุดทั้งคู่เลยนะครับก็ตัวติดโทษแบนไม่มีแล้วก็ตัวบาดเจ็บก็น่าเป็นผู้เล่นเดิมๆทั้งคู่นะครับวันนี้ก็พร้อมลงสนามทั้งคู่เลยนะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันในคู่นี้ครับสถิติมันฟ้องครับส่วนใหญ่เจอกันมาตอนนี้เชลบอนกินขาดนะครับผมคิดว่าวันนี้เลือกเชียร์เชลบอนจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับอย่างน้อยๆหนึ่งประตูมาแน่ๆนะครับเชลบอน สองฤดูกาลแล้วที่เล่นในบ้านดีเหลือเกินแล้วก็ลุ้นแชมป์ด้วยนะครับสำหรับเชลบอนดึงดึงศักยภาพทีมดึงดึงทีมตัวเองขึ้นมาอยู่ในระดับที่สูงในลีกของตัวเองครับสำหรับเชลบอนมองมาสองฤดูกาลแล้วผมคิดว่าคอกซิตี้ drop ลงไปเยอะครับ สองสาม ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับผมคิดว่าสู้กันไม่ได้ในตอนนี้สองแมตช์ท้ายเจอกันมาก็เป็นเชลบอนกินขาดนะครับวันนี้เลือกเชียร์พวกเขาจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับคู่ที่สามนะครับคู่สุดท้ายก็ไปกันที่ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับบริสตอลซิตี้ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของนอริชซิตี้นะครับคู่นี้ก่อนเกมบริสตอลซิตี้อันดับที่เจ็ดของตารางส่วนนอริชซิตี้อันดับสิบสองของตารางเดอะแชมเปี้ยนชิพในตอนนี้ครับคู่นี้คิกออฟเวลาตีสามตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองครับบริสตอลซิตี้ได้เปรียบครับเหลื่อมนิดๆบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับเสมอคือหูแหว่งนะครับเคยเจอกันมาในหนล่าสุดนะครับก็นัดแรกในฤดูกาลนี้เป็นนอริชเปิดบ้านพ่ายกับบริสตอลซิตี้มาศูนย์ประตูต่อสองนะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังของทั้งคู่ครับบริสตอลซิตี้ในห้านัดหลังเอาชนะคู่แข่งสองเกมเสมอสามเกมไม่แพ้ใครถือว่ามีฟอร์มที่ดีนะครับส่วนทางฝั่งนอริชครับชนะหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้หนึ่งเกมครับในห้านัดหลังสุดก็หนักไปทางเสมอนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับ ทางบ้านทางด้านเจ้าบ้านนะครับบริสตอลซิตี้จะไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆครับพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเลยนะครับตัวเจ็บก็เป็นตัวเดิมๆที่เจ็บก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับส่วนนอริชก็เช่นเดียวกันครับไม่มีตัวติดโทษแบนหรือเจ็บเพิ่มเติมครับพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเช่นเดียวกันครับตัวเจ็บก็ไม่ใช่เป็นตัวที่อันตรายหรือเป็นตัวหลักใดๆนะครับก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเช่นเดียวกันนะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันในคู่นี้ผมอยากให้มองทางด้านของเจ้าบ้านครับบริสตอลซิตี้ นะครับกำลังทำผลงานได้ดีด้วยห้าแมตช์ท้ายไม่แพ้ใครผมคิดว่าเต็มที่คือเสมอครับหูแหว่งเท่านั้นวันนี้ปิดประตูแพ้เลยผมว่าอย่างน้อยๆจะเฉือนได้ได้ด้วยหนึ่งประตูครับเป็นทีมเล่นในบ้านดีวันนี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะครับได้เปรียบเสียงเชียร์จากแฟนบอลและฟอร์มช่วงหลังดีกว่านอริชนะครับแล้วก็ลุ้นเลื่อนชั้นด้วยในการเพย์ออฟนะครับผมคิดว่าเชียร์พวกเขาวันนี้อย่างน้อยจะมีหนึ่งประตูจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังสรุปสามทีมน่าเลือกเชียร์ในค่ำคืนวันนี้ของผมบาสเทพบอลครับเลือกเชียร์ทางด้านของกาลาตาสลายนะครับเชลบอนแล้วก็บิตตอร์ซิตี้ครับเป็นสามทีมที่น่าเลือกเชียร์ที่สุดแล้วสำหรับผมบาสเทพบอลในค่ำคืนวันนี้ในคลิปนี้นะครับสุดท้ายก็ฝากกันไว้เหมือนเดิมครับแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลของบาสเทพบอลที่ให้กับพี่ๆ เอฟ ซี บาสเทพบอลทุกๆท่านในทุกๆวันครับผมด้วยให้ด้วยนะครับเหตุผลของฟุตบอลครับข้อมูลฟุตบอลเรามีและความน่าจะเป็นของเกมนั้นๆในแต่ละเกมครับไม่ใช่เปิดคลิปมาชี้ทีมนู้นทีมนี้มั่วซั่วตัวเหลงแบบนั้นผมไม่ทำผมให้ด้วยข้อมูลและความน่าจะเป็นจริงๆนะครับจะมาไหมจะมาไม่มาอีกหนึ่งเรื่องอันนี้ฝากกันไว้นะครับแล้วฝากกันไว้พี่พี่ๆท่านไหนครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ยังไม่มีครอบครัวฟุตบอลดีๆอยู่ผมยินดีต้อนรับครับจิ้มเข้ามาอ่านสักนิดใต้รูปโปรไฟล์เปิดใจเข้ามาและคุณจะรับแนวทางดีๆก่อนใครในทุกๆวันครับจิ้มเข้ามาเป็นเพื่อนกันฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วคลิปนี้วันนี้บาสเทพบอลขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ